นี่ พี่มีคนเข้าไปนะ
เอ้ยเชี่ยกี่ตัวเนี่ย
ไอพี่ก็เอาไป
โอ้โห เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อน ชุบไม่ได้เยอะเยอะเยอะ
ถ้าใจเรากล้าเพื่อน
ไอ้เชี่ย หลังมา
เอ้าแล้วใครมาฟาร์มแถวนี้ สั่งสอนมันรู้ที่ว่าฟาร์มอ่ะเอ้ยอยู่กับเราก่อน
บนหัวไม่ใช่บนหัวตรงใกล้
สวยเพื่อน บ้านนี้อ่ะ เราฟาร์มของกันก็ได้ใจเย็น โอ้ยทวิตมันแบบ มันมาชุบแบบโดนอ่ะแสดงว่าไม่มีเพื่อนมีแต่มันที่ลงมา
อยู่ขวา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 มีเสียงรถอะ
ได้พี่
กำลังเสริมมันมาแล้ว
เออว่ะ กำลังเสริมก่อนแตก65
หลังกูสแกนมาว่ะ
The fuck The fuck
Sorry sorry
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
ข้างบนเจ็บสอง
พี่ผม เฮ้ย ผมยิงมันไม่โดนเลย
ระวังข้างบนมานะ เฮ้ย ตรงบันไดได้ไหมพี่
ไอ้ทวีตชิบหายแล้ว
ตอนเยอะจัด ไม่มีเกาะ
ผมเหลือแต่กระสุนเนี่ย
เฮ้ยตายตายตาย เสิร์ฟมีคนเอาของมาเสิร์ฟแล้วครับข้างล่างข้างล่าง
ตรงนู้นมีนะ
เห็น เยอะจังวะ
โอ้ fuck ไอ้ทวิต
ไอ้
กูไม่ได้อยู่ด้วยนะเว้ย
จะล้มหนึ่ง
ไหนเพื่อน สวย
อือโอ้มาแล้ว
สวยเพื่อน ไอ้เวนนี่
โอ้แม่งมาจ่อยิง
ผมมาช่วยแล้ว ไอ้พี่ฟังก่อนเลยเพื่อน ข้างหลังมี Phoenix มั้งข้างหลังมี Phoenix มั้งข้างหลังมี Phoenix มั้ง
ไป
เยอะจัดเลย ขาดชิว
เฮ้ย
โหมันลงตรงนี้หมดเลยมั้งเนี่ย
โอ้สองตัวนะตัวนี้
อุ้ยระเบิดกูลอยตามมันนั้นนึง ข้างในตัวนึง
ข้างในสอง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 
เออสองออกเทนด้วย
หรือสองใช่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 เอาทีถูกต้อง
เชี่ยเอ้ย
What the fuck
ระเบิดเลยแล้วกัน
เจ๊หมอโอ้
แก๊สไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างล่างแก๊สจะตายแล้วพี่ เฮ้ยใครก็ได้โดนฟินิช
หยุดจวบจ้าไปเวน เดี๋ยวกูจะ พี่ผมชุบไปชุบพี่แป๊บ เฮ้ยมันกำลังชุบนี่ใครวะ
ปล่อยไป
อยู่บนอยู่บน
ขอดื่มเลือดแป๊บนึง ขอดื่มเลือดเชื่อวิ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ให้ ดื่มจนแบบ เฮ้ยน่าจริงอย่ามองเห็นดิ ขี้โกงนี่หว่า เออสวยเพื่อน
กูยิงแบบ
เฮ้ยมีมาอีก
เดาเดาสุ่มๆเอออย่าชอบกูชอบแบบเนี้ยไอ้เหี้ยจะได้ไม่ต้องไปเดินหา
เล่าอย่างเดียวเธอจะชอบไหมนะ
เดี๋ยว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 คืออะไรเนี่ย
เจ็บ เฮ้ยตรงไหนพี่
สองนัด
แหละตรง ต่อย
ไอ้เจมส์ เจมส์พี่ไป เจมส์อย่าเตียกเอา
เหนื่อยใจ
ครับครับ
แค่นี้แหละ
กูชิวๆกูชิวๆกูชิวๆ
ยาไหมพี่ ไอ้เจมส์ชิว
มันจะอะไรกันวะฮะ
ๆมาอีกหลังมึง ขอบใจเพื่อน
มีอีกไหมไอ้เหี้ยวงแรก
เดี๋ยวก่อนที่ที่หายดูเถอะ ต่อหาย
เนี่ย
สีพี่ไอซ์เลยอะเอ้ยเวทตัวนึง
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยงง เพิ่งเปิดอันติ
อยู่ไกลอยู่ไกลมีตัวใกล้ตัวนึง
แมวไอตัวในบ้านไปไหนแล้ว
ออกไปแล้วตัวในบ้านออกไปแล้ว
เอาคืนไป มันโดนอันติกูแน่หนึ่งสอง เฮ้ยเกาะจะแตก
ก็แตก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 ดาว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 
โดนฟินิชด้วย จะแตก
เย้ เชี่ย ไม่หมดเลยเอ้ยนี่ไงมีคนบ่นเพิ่มแล้วเอ้ย
เนี่ย เขาไปแล้วเขาถึงแล้วเขาถึงตึกแล้ว
นะครับ
เก็บของเลยหนู
ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยววันนี้
กำลังไปเธอมาเปลี่ยนกล่องมาเปลี่ยนกล่องมาเปลี่ยนกล่อง
เรียบร้อย เอางี้เหรอ
ไอซีมีเกาะมีเกาะมีเกาะเปลี่ยนได้เลย
ชุบเลย
แต่ไม่มียาให้ในเกาะอยู่เนี่ย
ยิงกูอ่ะไอเลเวเนะ
ตรงไหนติ๊กนี่
มันเงียบเงียบนี่เงียบเงียบอยู่เห็นมั้ยเนี่ย
เขาจะไปเอาของข้างบนนะ
ไปเอาเลย ซีมันอยู่ไหนวะโอ้ใจดียิงให้กูด้วย อ้าว เขาแตกเขาแตก
ลองไปลองไป
สามตัวสามตัว โคตรเยอะ
ก็แต่ตรงไหนวะโอ้ชิต
เขาแตกเขาแตก
เฮ้ยสองตี้สามตี้
อีเบตก็จะแตก
มุมนี้คนไม่ปลอดภัยหนีเถอะ
สีระวังนะข้างหลังข้างหลังสองตัวนะ
ล้มหนึ่ง
มีคนมาบ้านนี้ปะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
รู้สึก
ใช่ใช่ใช่น่าจะ
มี เฮลผมที
มาแล้ว กู save คนอื่นกูตายเองปะเนี่ย อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
กำลังไป
ไอ้เหี้ยมันเจ็บมาก
เก็บของ
นะครับ
อีกบ้านหนึ่ง
save คนอื่นตายเอง save คนอื่นตายเอง save คนอื่นตายเอง อย่างชอบเลยว่ะ ซีซี ลอยขึ้นว่ะ
สุดหมด
หัวนั้น มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง อุ้ย
เฮ้ย โอ้
ได้คลิปแล้ว
เฮ้ยได้คลิปแล้วว้าว
เฮ้ยมันมี R9 อยู่นะ
ซ่อมเนื้อซ่อม
อ๋อ <laughs> เธอ
เอ้าล้มได้ไงวะ ไอเวทโลอ่ะ ก็ไม่ถึงกับโลมาก แต่ก็โลอยู่
เธอ หนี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 ไอ้เชี่ยดูจริง
เจมเอ้ยกูจะตายเพราะมึงเนี่ย
อ้าวเจ็บ
ตามพี่เจนสองตัว
เห็นไหมล่ะ อยู่กับเจนตัวนึง แล้วก็ชุบตัวนึง ชุบขึ้น zipline มา ฮอกเทนเกาะทอง เวทเฟด คิวก่อน ซีจะน็อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นก่อน
อยู่กับเจน หยิบน้องแล้วเธอไปช่วยที่ไหนได้ปะ
ได้ ถ้ามันหลุดมาตัวเดียวได้อยู่ตอนมันไล่อะ ดาวตัว Energy down ตัว Energy down ติด
ซีเจ็บมากสิสวย
เนี่ย
ไอ้แพทไฟไม่มีโล่เอ้ยไม่มีเกาะนะ
มันฮิวอยู่
เอาเร็วเร็วเลยเก็บเลย
ขอแตกตัวหนึ่ง drop ละ
เจ็บมาก ตัวหน้าซีอะ ตายปะ
โอ้โห
อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
มูเมนต์ก็อด
อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
73
มูเมนต์ก๊อตล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย อีฮอวะอีฮอวะ ไหนตัวอ้วนก๊อตเหรอ
อุ้ยไม่ตาย
ตามไอ้เหี้ย เออ
ไปครับ
โดนกัดขา
ทิปปี้เดินตอกแตกตอกแตกอยู่อะ
อ้าวมึงไม่เปิดกูไม่เปิดอ้าวมึงตายนะไอ้เหี้ยนี่ไง ไม่เปิดเฮ้ยเวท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  เต้าซีจริง
ไม่ใช่
เปิด
เฮ้ยไม่ใช่
เวท
แต่แรกไม่เปิด
ไม่ใช่เวทไม่ใช่เวท
อ้าวเหรอ
ไอ้บัตรฮาวเปล่า
บัตรเท้าซ้ำไปแล้วเปล่าสิ
บัตรฮาวหาย
มันทาจริงไปแล้ว
ผมยังไม่ได้ซ้ำอ่ะ
อ้าว บัตรเท้าตัวแรกใช่ปะ
เอ้ยเสียงปั๊มยา
บอกเพื่อนหน่อย
ใช่ใช่
ฮัลโหล
ข้างบนหัวข้างบนหัว
เพื่อนนายอยู่ไหนฮัลโหล
อยู่นี่สิ
ไม่บอกฉันอ๋อ
เย
กูยิงใครไม่ตายเลยอะ
้
เอ็มผมเน่ามากเลย
เกมเนี้ย เหมือนกระสุน R9 กูเหลือ damage ละ2ไง <laughs> ยิงไม่ตายเลยอะ
Flatline ผม Flatline ผมยิงเข้าเม็ด14อ่ะ
มัน stage มัน nerf damage อะวะ
เฮ้ยไอเชีย stage ว่ะมีใช้คำว่า stage ด้วยเหรอ
เออ stage นี้มัน
สวัสดีครับพี่เจมส์
nerf damage อะวะ <laughs> ไอ้เหี้ยดูกูเลย